โอ้ทุกคน สวัสดีเกาะกู
ถึงแล้ว
ด
จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับ ผมเริ่มเดินทางจากกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวๆถนนข้าวสารนะครับ อยู่ที่ซอยตานีนะครับ ผมซื้อทัวร์ของบุญสิริไว้เป็นทัวร์ที่มัดรวมในเรื่องของรถทัวร์แล้วก็เฟอร์รี่นะครับข้ามไปถึงเกาะเลยนะครับ ของผมเป็นรถเที่ยวเจ็ดโมงนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ จากกรุงเทพมาที่เกาะกูดก็คือยิงยาวมาเลยอะแต่ผมหลับไงเออตื่นมาก็ถึงแล้วก็เลยรู้สึกว่าแป๊บเดียวมั้งแต่ถ้าเกิดเอาเอาตามตารางการเดินรถของเขาอะนะครับ ก็ออกเจ็ดโมงอะนะครับ มาถึงก็ประมาณสักเที่ยงเที่ยงได้แล้ว มาถึงแล้วก็ต้องมารอเรือนะครับ แล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วกว่าถึงเกาะเนี่ยผมถึงประมาณบ่ายสามอะเออนานไหมล่ะนั่งเรือกันแทบอ้วกอะทุกคน
มา ผมถึงที่พักแล้ว เย็ดเข้ทางโคตรชันเลย เราพักที่ อะไรวะเกาะกูดการ์เด้นเฮาส์
ค่ะ
โอเค ผมต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้ว ทางโคตรชันเลยเย็ดเข้
เราจะไปกันแบบไม่มี Google Map ตะกี้พี่เขาบอกว่าหาดทองเจ้าสวยดูดวงอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน
Let's go
ในเรื่องของการเดินทางบนเกาะนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับก็จะเลือกเช่ามอเตอร์ไซค์กันนะครับ ซึ่งทุกๆที่พักนะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้เช่านะครับ เพราะว่ามันจะไปได้ทั่วแล้วก็อิสระมากกว่า แต่ว่าคนขับเนี่ยนะครับต้องขับแข่งนิดนึงเพราะว่าทางเกือบทั้งเกาะเนี่ยเป็นทางชันขึ้นลงชันมากด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดนึง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ขี่มอไซค์มาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มาถึงบางเบ้า
บางเบ้า นี่ก็คือ สยามบีชหาดสยามบีชจริงๆวันนี้ผมมาผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ทุกคนรู้ปะ
ใช่ กินแล้วอย่างขี้โม้ดิ
กินอ๋อเออใช่ กินไปนิดเดียวเองแต่ก็ยังหิวอยู่อ่ะเดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินด้วย เนี่ย ไม่รู้เห็นป่ะเนี่ยถ้าเกิดให้ดูผ่านกล้องนี้เห็นป่ะ ไม่น่าเห็นหรอกนะใสมากน้ำใสมาก เห็นคนดำน้ำอ่ะทุกคน อยากเล่นเลยอ่ะแต่ว่าวันนี้มันจะมืดแล้วแล้วก็ไม่ได้เอาชุดมาด้วย น่าจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปขอไปดูหาดหาด
หิวข้าวแล้ว
เนื่องด้วยวันนี้เนี่ยนะครับอุปกรณ์ผมยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าเพิ่งมาถึงเกาะแล้วก็ทุกอย่างมันก็วุ่นวายค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็รีบๆนะครับก็เลยออกไปหยิบ GoPro ไปตัวเดียวแล้วพอมาถ่ายตอนกินข้าวเนี่ยมันมืดนะมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับก็เลยเอาไว้วันหลังละกันเดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้งถ่ายให้ดูนะครับคือผมเนี่ยทานเป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับเนื่องด้วยผมมาแบบ save cost นะครับผมก็เลยเลือกที่จะประหยัดทั้งค่ากินแล้วก็ค่าที่พักนะครับอย่างน้อยที่พักเราก็ยังมีเป็นไฟอ่อนๆนะครับเป็น warm light นะครับก็ warm ทั้งไฟทั้งอากาศเลย ตอนนี้เหงื่อแตกซกๆกันหมดแล้ว วันนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะฝันดีจูบู ในเช้าวันที่สองนี้นะครับผมตั้งใจที่จะตื่นเช้าเพื่อที่จะกลับไปเล่นน้ำที่หาดเดิมที่เราไปกันเมื่อวานก็คือหาดสยามบีชนะครับโดยระหว่างทางเนี่ยผมจะต้องขับรถผ่านสะพานข้ามแม่น้ำคลองเจ้าหรือคลองมาดก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันไอ้คลองเนี้ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าต้นทางมันมาจากไหนเนาะแต่ว่าปลายทางมันไปชนกับทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูคือมันจะสวยมากเลยนะครับเป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นบนเกาะนี้นะครับผม
ทะเลตอนเช้าก็คือ เงียบสงบมาก
และนี่คือภาพมุมสูงของหาดสยามบีชหรือว่าอีกชื่อนึงคือหาดบางเบ้านะครับผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะเออแต่ว่ามันน่าจะเป็นหาดบางเบ้าที่ตั้งอยู่กับที่ตั้งอยู่ติดโรงแรมสยามบีชหรือสยามบีชมาตั้งอยู่ติดกับหาดบางเบ้าไม่รู้เหมือนกันเอออยากรู้ก็ไปหาข้อมูลเอาเองนะครับ
น้ำใสแจ๋วเลยแล้วดูดิ มันแกว่งเปียโคตรดีเลยอ่ะ
น้ำเย็นหัว
โอเคทุกคนน่าจะแบบประมาณเกือบเกือบเก้าโมงแล้วขอตัวไปกินข้าวก่อนนะไม่รู้ว่าอาหารเช้ายังมีให้เรากินอยู่หรือเปล่าโอเค เจอกันไปกินอาหารเช้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
และนี่ก็เป็นอาหารเช้าของผมนะครับก็เป็นข้าวผัดแล้วก็เป็นขนมปังอะไรอย่างเงี้ยครับมีกาแฟกาแฟก็กินกันเป็นมื้อแรกของวันนะครับเก้าโมงเช้าแวะกินอาหารเติมพลังกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกไปผจญภัยกัน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมาที่พักแล้วแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยแต่เราไม่สนนะครับเราก็จะไปเที่ยวอยู่ดีรอเจ้เปลี่ยนชุดก่อนใช่เมื่อวานเมื่อวานที่ผมมาอากาศแจ่มใส
อุ้ย พายุไม่
ดูผมใส่แบบ คุมโทนไหมทุกคน
โอเคทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่กันที่ที่ที่พักบอกว่าจะมีหาด secret เดี๋ยวไปดูกันมันสวยเหมือนกัน อุ้ยอันนี้เปลี่ยนแผนกระทันหันไปน้ำตกคลองยายกี่ก่อน ไปทุกคนไปดูน้ำตกคลองยายกี่กัน มีแต่คนหอบอ่ะทุกคนที่ตรงข้ามเราอ่ะคนเดินกลับอ่ะเดินสวนกันอ่ะ
มันเขาบอกว่ามัน มันชันด้วยแล้วก็น้ำเนี่ยลดลงจากระดับปกติประมาณสองเมตรก็คือ มันเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านฤดูหนาวมาเนาะ มันก็มันก็ไกลฤดู
ฮะเกี่ยวอะไรกับน้ำอีก
แล้วมันก็ไกลฤดูฝนไงไอ้ควาย มันก็เลยไม่มีน้ำ
อุ้ยมาถึงแล้วไม่มีน้ำเลยมีแต่หิน มีแต่หินน่ะเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นไหมเขาจะเดินไปตรงนู้นไหม โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เจอที่ไหนก็แวะที่นั่นเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรแต่ว่า
ใช่ ไทม์ไลน์มันอาจจะมั่วๆหน่อยนะ
เป้าหมายเราอ่ะก็คือจะไปที่หาดซีเคร็ต แต่ว่าระหว่างทางอาจจะมีอะไรหลายอย่างให้แวะ
ใช่
จ้าซีเคร็ตเกาะกูดเข้าไปเลยจ้า
มันจะน่าจะเป็นหาดของอ่าโรงแรมแต่ว่ามันเข้าได้นะทุกคนคือที่หาดที่นี่เข้าได้หมดเลยอย่างอ่าอย่างของสยามบีชก็เป็นของของของเขานะแต่เราก็เข้าไปได้โอเคนี่ไงทุกคน
ใช่
Secret Beach เกาะกูดผมมาถึงแล้วขอเดินไปเล่นที่หาดกันนะ คือมันไม่มีพามันไม่มันไม่ค่อยมีแดดด้วยเพราะฝนฝนจะตกอ่ะ ไอ้แบต GoPro ไปหมดไปจังวะ จะหมดแล้วเนี่ยแปดสิบอ๋อแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ทุกคนอันนี้คือเกาะเล็กๆอะคืออะไรก็ไม่รู้สวยมากเลยข้างหลังเนี่ย
หาดนี้นะครับก็มีชื่อว่าหาด Secret Beach เนาะผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันชื่อหาดว่าอะไรนะก็คือเรียกตามชื่อรีสอร์ทไปเลยแล้วกันเป็นหาดที่คนน้อยมากเลยจริงๆผมอยากจะอยู่ที่หาดนี้นานๆด้วยแต่ว่าแบบผมต้องไปที่อื่นต่อไงเออดูดิสวยป่ะทุกคนนี่ผมแบบนั่งตัดคลิปอยู่ยังจำ feel ตอนนั้นได้เลยคือโคตรฟินเลยทุกคนฟินแบบฟินเวอร์ใครที่แบบได้มีโอกาสมาเกาะกูดสักครั้งหนึ่งก็คือต้องมาหาดนี้เลยนะก็คือขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาทางบ้านอ่าวสลัดนะครับก็คือคนจุดที่คุณนั่งเรือมาลงนั่นแหละมันจะไกลมันจะไกลจากหาดอื่นนิดนึง
โอเคทุกคนอันนี้คือ Secret Beach เดี๋ยวจะไปไหนต่อ
ไม่รู้ขับรถไปเรื่อยๆก่อน
ใช่เดี๋ยวขอขับรถไปเรื่อยๆก่อน
เมื่อกี้ถ่ายบรรยากาศดูแล้วสวยไหมเป็นไงบ้าง
โอเคทุกคนเจอกัน โอเคเราเห็นมีรีสอร์ทแล้วเห็นอยู่ติดทะเลก็เลยมาแต่ว่าที่พักอะมันชื่อว่าเกาะกูดบีชรีสอร์ท ไปดูกันนี้มันจะมีชายหาดให้เราหรือเปล่า
ในที่ผมขับมาถึงก็ต้องขอตัวนั่งพักก่อนเพราะว่าผมขับมาเนี่ยทำไปเล่นไปนะไกลเหมือนกันเออจากจากที่เมื่อกี้อ่ะจาก Secret Beach เกาะกูดมาที่เกาะกูดบีชรีสอร์ทอ่ะไกลเหมือนกันคือผมไม่รู้มันชื่อหาดอะไรก็เรียกเป็นชื่อรีสอร์ทไปแล้วกันคือก็คือหาดเนี้ยนะครับมันอยู่ติดกับหมู่บ้านชุมชนบ้านคลองมาดด้วยใครที่อยากศึกษาวิถีชีวิตแบบ local local แล้วก็พักผ่อนได้เขาก็มีโฮมสเตย์เหมือนกันที่นี่นะครับแต่ว่าหาดเนี่ยผมไม่ได้แวะเล่นน้ำกันนะเพราะว่าแบบนะมันน่าจะเหมาะกับการนั่งตากอากาศซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยแบบคิดว่าเออไปเล่นที่อื่นดีกว่าอะไรอย่างนั้นแล้วก็มีหลายหาดแล้วก็มีหลายที่ที่ผมที่ผมอยากจะไปด้วยนะครับก็เลยต้องทำเวลานิดนึงมาแค่สามคืนนะครับก็อยากไปให้ทั่ว
โอเคนี่ไงเจอป้ายแล้วนี่คือชุมชน ชุมชนบ้านคลองมาดนะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยน้ำข้างล่างใสด้วยเนี่ย รู้สึกชอบที่นี่กว่าที่ภูเก็ตนะในคอมเมนต์ส่วนตัว <laughs> เพราะว่าภูเก็ตดูวุ่นวายที่นี่ดูสงบดี
หลังจากที่กลับจากบ้านของมาดนะผมก็ต้องแวะเอากล้องมาชาร์จแบตก่อนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแบตมันหมดไวมากกล้องโซนี่ผมเนี่ยนะครับด้วยความที่ตัวมันเล็กพกพาง่ายแล้วก็ทำให้ขนาดแบตของมันเนี่ยเล็กตามไปด้วยนะครับก็ใช้ได้ไม่นานมันก็หมดแล้ว
นี่น้ำตกคลองเจ้านะผมขับมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้แล้วก็เอากล้องไปชาร์จแบตแล้วก็เอาแบตโดรนไปชาร์จแบตด้วยเพราะว่าแบตหมดโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ที่นี่ก็คือน้ำตก คลองเจ้า มันก็จะเป็นทางเดินเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผมค่อนข้างร่มรื่นนะ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วคือฝนมันตกแค่ปล่อยๆแป๊บเดียวใช่
หายไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะแต่มันก็แบบคือผมอยากจริงๆผมอยากจะถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ดูมากเลยแต่ว่าผมไม่ได้เอากล้องไปตัวมา มันชาร์จอยู่ที่ห้อง ชาร์จแบตอยู่พอดีว่าแบตหมดแล้วมันไม่มีแบตสำรองไงเออ ทางเดินสวยนะเป็นธรรมชาติอย่างนี้คือแดดร้อนๆเนี่ยแต่เราไม่ร้อนไงเพราะเรามีร่มจากร่มไม้ข้างบนนู้น แต่ว่ามาช่วงเนี้ยคือเราก็ต้องรู้กันแหละว่าน้ำตกมันจะไม่ค่อยมีน้ำไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ช่วงต้นปีอย่างเงี้ยนะน้ำตกมันน้ำตกแต่ละที่มันไม่ค่อยจะมีน้ำเลย อย่างที่ผมไปมาเมื่อเช้าอะน้ำตก คลองยายกี่อะน้ำตกยายกี่อะเออวันนั้นมันก็ไม่มีเลยนะคือผมถามพี่เขาพี่เขาบอกว่ามันลดไปจากเดิมมาสองเมตรเลยนะสองเมตรนี่โคตรเยอะเลยนะเยเคผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปดอะสองเมตรก็เท่านี้
นี่ข้างบนคือขึ้นไปไหนอะ
ไม่ถ่ายแล้ว
นี่ถึงแล้วทุกคนทางลงน้ำตกคลองเจ้า
ผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเดิมทีมันเป็นน้ำป่ะนะน้ำไหลลงมาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีสายอย่างเงี้ยให้จับผมไม่รู้ไงนี่ไงทุกคน ผมมาถึงแล้ว ที่นี่ก็คือน้ำตกคลองเจ้าแต่ตอนเนี้ย สภาพตอนเนี้ยคือมันเป็นลานหินกว้างๆนะทุกคนเพราะมันไม่มีน้ำไหลผ่านเลย ผมจะให้ดูอุ้ย ตรงเนี้ยน่าจะเป็นทางที่น้ำไหลผ่านปกติแต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเลย
ที่ทุกคนเห็นนี้ก็คือน้ำตกคลองเจ้าในวันที่ไม่มีน้ำนะครับก็คนอื่นอาจจะมาถ่ายให้ดูวันที่น้ำไหลนะครับก็ถ้าเกิดอยากเห็นน้ำไหลก็ไปดูช่องอื่นก่อนก็ได้นะครับแต่ช่องผมเนี่ยมันไม่มีน้ำเออเพราะมาต้นปีไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเป้าหมายต่อไปของผมก็คือการไปดูเขาเรือรบนะครับบนนะครับบนนั้นเขาก็จะมีเอ่อสมเด็จเตี่ยนะมั้งนะผมไม่แน่ใจแต่ว่าชื่อเต็มๆผมไม่รู้นะถ้าเกิดอยากรู้ก็ไป search นะครับสำหรับทางขึ้นนะครับมันจะมีสองฝั่งเนาะก็ฝั่งที่ผมมาเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่ต้องเดินเท้าไกลหน่อยแต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะขับรถไปจอดแล้วก็เดินอีกแค่ไม่กี่เมตรก็ถึงแล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นก็คือการเดินให้น้อยนะครับอ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขาเรือรบเกาะกูดไม่รู้เหมือนกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินไปดูกันสักหน่อย
ทางขึ้นดีอยู่ไหม ว่าดูไม่ค่อยมีใครมา
กรมหลวงชุมพร
อ๋อ กรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับนี่ได้เป็น
อืม
ป้ายมันก็มีบอกนะทุกคนไม่ใช่ที่เราแต่ว่าคนไม่ค่อยมากัน แต่ธรรมดาแล้วเวลาคนมาเขาก็จะเที่ยวหาดกัน
ใช่
ผมไหว้กันแล้วกัน
กลัวความสูงอีกแล้วนะ เนี่ยทุกคนพอจะมองออกไหมว่ามันคือเรือ ก็มองออกอยู่นะ นึกออกไหมนี่เป็นลำเรือข้างหน้าข้างหน้า เนี่ยเป็นเรือสามลำอยู่ติดกัน
และแล้วเป้าหมายหลักสุดท้ายของวันนี้ของเราก็มาถึงนะครับ ก็คือการเดินทางไปที่หมู่บ้านอ่าวใหญ่นะครับ ก็คือเป็นน่าจะเป็นอ่าเป็นท้ายๆเกาะแล้วแหละนะครับ เป็นจุดที่คนเขาจะไปทานอาหารร้านอาหารดังๆกันที่นั่นนะครับขับรถไปเนี่ยค่อนข้างไกลเลย คือทางชันด้วย คือเหมือนกับมันต้องข้ามเขาลูกใหญ่ๆลูกนึงอ่ะ ทางชันอันตรายด้วยครับ กันก็ระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ
มาถึงแล้วนะทุกคนมันขึ้นไปว่าจุดสิ้นสุดเส้นทางแล้ว อันนี้เรามาทางอ่าวพร้าวเหรอเขาเรียกอ่าวใหญ่ ชุมชนบ้านอ่าวใหญ่
โอเคเดี๋ยวผมพาเดินดูชุมชนนะจ๊ะนี่แถวนี้แถวนี้มันก็แบบจะเป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่นะเออ นี่ แดดร้อนด้วยเนี่ยถ้ากินกันแดดล่าสุดก็เมื่อเช้าอ่ะ คือวันนี้ผมไม่ตั้งใจมากินอาหารไง นี่ ดูสิ ไม่ได้อยาก
เดี๋ยวเราจะกลับไปไอ้นี่จุดชมวิวที่เราเห็นตะกี้แต่เราไม่ได้แวะจุดชมวิวด้านบนก็จะเห็นหมู่บ้านตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นหมดเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่จุดชมวิวกัน
ใช่ ใช่
อ่าก็นั่นนะครับ อย่างที่แฟนผมบอกนะครับว่าจุดชมวิวมันก็จะเห็นทั้งหมู่บ้านนี้เลย แต่ว่าทุกคนเนี่ยนะครับไม่ต้องไปถึงจุดชมวิวนะ เพราะว่าผมถ่ายมาให้ดูแล้ว เออ จริงๆไม่ต้องไปเกาะกูดก็ได้ ถูกไหม เพราะผมถ่ายมาให้ดูแล้ว อันนี้ล้อเล่นนะครับ ในการมาเที่ยวเกาะกูดเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าทุกคนที่มาเนี่ยนะครับน่าจะต้องมาอย่างต่ำเนี่ยน่าสักสามคืน อย่างผมนะครับถึงจะเที่ยวทั่วนะ ขนาดผมมานอนสามคืนนะผมยังไปแบบรีบๆเลยอะทุกคน คือหาดมันมีหลายหาดมาก ผมว่าถ้าเกิดอยากจะมาแบบมาซึมซับบรรยากาศจริงๆน่าจะสักเอาอย่างพอดีนะครับ ผมแนะนำก็น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนั้นถึงจะเที่ยวได้ทั่วเกาะ เพราะว่ามันมีหาดยิบย่อยเยอะมากเลย เท่าที่ผมแบบขับกลับจากอ่าวใหญ่เนี่ยก็ไปทั้งอ่าวพร้าวไปทั้งหาดนู่นหาดนี่มานะครับ แต่ว่าบางหาดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหวือหวาพิเศษอะไรมาก ผมก็เลยไม่ได้ลง detail อะไรมากในส่วนนั้นนะครับ ก็แค่โอเคอาจจะถ่ายมานิดเดียวแค่นั้นให้ดูกันนะครับ ไว้เผื่อว่าเออใครอยากไปก็ไปตามได้นะครับ แค่จะบอกว่ามันมีหลายหลายหาดแค่นั้นเองอะไรอย่างนั้น
โอ้ทุกคนตอนนี้เรามาถึงอีกหาดหนึ่งแล้วก็คือหาดคลองหิน อันนี้ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะมานะเห็นป้ายแล้วมาสรุปสวยอะแล้วแบบคนน้อยด้วย
โคตรสวย
สวยปะ
สวยมาก
ใช่สวยมากดูดิ โอ้โกกูดหมีฮัทสวยๆทั้งนั้นเลยอะทุกคน
โอเคครับแล้วก็ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะก็คือหาดคลองดินหาดคลองหินนะครับผมบรรยากาศเป็นยังไงบ้างหาดนี้ก็คนไม่คนไม่ค่อยมาเหมือนกันรู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าหาดอื่นๆเดี๋ยวผมขอตัวไปดำกันนะไม่ได้ไปดำน้ำนะไปดำ <laughs> ไปดำแดดเนี่ยแหละ
ดำอะไร ด
น้ำเย็นเย็น ฝากเดินผ่านเดินผ่านกล้องฝากกดอดีตอัด
วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับที่เราจะได้นอนที่เกาะกูด แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับวันสุดท้ายนะผมอาจจะถ่ายน้อยนิดนึงเพราะว่าผมอยากแบบชิลๆบ้างอะไรอย่างนั้น ก็ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับผมก็จะไปดูต้นมะค่ายักษ์แล้วก็ต้นไทรยักษ์ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไปหรือไม่ไปก็ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่าทางอ่ะใบไม้เต็มเลยน่าจะไม่ค่อยมีคนมานะครับเพราะว่ามันจะอยู่โซนที่ปลีกวิเวกจากหาดพอสมควรนะครับก็ย้อนขึ้นไปทางอ่าวสลัดเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นมะค่ายักษ์กันนะทุกคนแถวนี้ก็คือมีแต่ป่าป่าป่า ป่าเต็มไปหมดเลยแต่กี้เขาชี้ให้ไปน้ำตกด้วยเดี๋ยวเราก็น่าจะไปน้ำตกนะ ทางนี้ก็จะมีต้นมะค่ายักษ์กับต้นไทรใหญ่แต่กี้เราเลยมาแล้วทางเข้าไทรใหญ่อะเดี๋ยวว่าจะมาดูมะค่ายักษ์ก่อน ก็คือทางเข้ามีแต่ป่าป่าป่า เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วทุกคน เดินประมาณหนึ่งนาทีถึงเลย โหต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก กี่คนโอบเนี่ย ต้นใหญ่มาก
โอเคด้านหลังผมนี่ก็คือต้นมะค่ายักษ์ คือมันเป็นต้นเดียวด้วยแหละที่มันใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วก็ขึ้นอยู่กลางป่า อันนี้เรียกว่ามะค่ายักษ์ ถัดไปอีกหน่อยจะมีต้นต้นไทรยักษ์อยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมอยากให้ดูทางที่ขับรถมามากเลย เพราะว่าแบบ เป็นต้นไม้สูงสองข้างทางเลยโคตรธรรมชาติ ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีคนมาแล้วนะ เออแต่ดีที่ยังเห็นชาวต่างชาติอยู่ อะไรอย่างนั้น ขับขับมาแบบโคตรเปลี่ยวเลย นึกว่าไม่มีใคร เพราะว่ามันมันมันจะไกลจากโซนที่เป็นโซนชายหาดที่เขาไปเล่นน้ำกันนะ นะครับ
มาถึงแล้วตรงนี้ดีก็คือ อยู่ข้างในนี้เลยทุกคนไม่ต้องเดินไกลเดี๋ยวพาไปดูกันทางเข้าก็คือเถาวัลย์ปะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ทุกคนข้างหลังเราอันนี้เลยต้นไทรยักษ์
ใช่ครับ
นี่
ประมาณนี้ใช้เวลาทั้งหมดเอ่อประมาณสามวันนะ แล้วก็อีกกี่คืนนะสามคืนป่ะ
ใช่
เออก็ก็
อุ้ยยุงเยอะมากไป
ก็เก็บหมดละเนี่ย เราครบแล้วนะครับนี่ก็เป็นต้นไทร
ใช่เก็บครบแล้วแล้วที่เหลือก็ไปเที่ยวไปเล่นน้ำกันที่หาดที่ตัวเองชอบกันไป
ใช่ ไปกันจ้า
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทริปเกาะกูดของผมสี่วันสามคืนนะครับก็มีประมาณนี้นะครับหลังจากนี้ผมก็คงขอตัวไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรต่อแล้วประมาณนี้เพราะว่าผมก็ได้ถ่ายไว้หมดแล้วนะครับว่าวันก่อนๆที่ที่ที่ขับรถเที่ยวกันก็ครบหมดทุกที่แล้วก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะจากนี้ก็คงเป็นประมวลภาพวิดีโอต่างๆนะครับที่ ได้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเล่นกันก่อนกลับอยากดูก็ดูนะครับก็คลิปจบแล้วมีประมาณนี้นะครับอยากดูต่อก็ดูได้นะครับประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะไปตามที่คอมเมนต์มีอะไรดีๆก็แนะนำนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ติกันได้นะครับว่ากันได้แล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับวาจาใดที่ล่วงเกินก็ก็ช่างมันนะครับแล้วอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะดูคลิปก็ดูเอาสนุกๆนะครับไม่ต้องไปเครียดเครียดแล้วจะดูทำไมนะครับไปแล้วจ้าจุบู